สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์แล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะครับ ทุกคนกลับมาพบกับผม Heng trader ในคลิปวิดีโอนี้ครับ ผมจะมาต่อยอดจากคลิปวิดีโอก่อนที่ได้บอกกับเพื่อนๆเอาไว้ว่าเราจะมาต่อยอดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งในตัวของคลิปวิดีโอก่อนเนี่ยนะครับ ผมได้ทำจาก หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ สู่ ห้าหมื่น บาท ห้าสิบ ไป หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะ สามสิบ เท่าเลย ซึ่งครั้งนี้ครับผมได้ทำการถอนเงินออกไปแล้วนะครับ สี่หมื่น นะครับ ก็คือจะเหลืออยู่แค่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาท แล้วก็มีเศษอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่สูงขึ้นนะครับ เมื่อเทียบกับประมาณ สองถึงสาม คลิปวิดีโอก่อนที่ผมได้ เทรดให้กับเพื่อนๆดูนะครับ แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยผมใช้คำว่าคาดหวังไหมถ้าได้ก็ดีนะครับ ถามว่าถ้าไม่ได้สุดท้ายแล้ว worst case scenario หรือว่าสถานการณ์ที่เลวร้าย ผมจะพูดเรื่องนี้กับเพื่อนๆอยู่ตลอด พูดเรื่องนี้กับเพื่อนๆอยู่เสมอว่าสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดในแต่ละครั้งเนี่ยคืออะไร ซึ่งสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดสำหรับผมในครั้งนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น เนี่ยมันจะหายไป นั่นหมายความว่าถ้าสมมุติว่า หนึ่งหมื่น หาย ยังคงเหลือกำไรอยู่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน โดยประมาณ ซึ่งโอเครับได้นะครับ แต่ว่าไหนๆเราก็จะต่อยอดแล้วนะครับ เราก็ไปกันต่อเลยนะครับ ใน episode นี้รูปแบบใช้เหมือนเดิมนะครับ ก็คือใช้กำไรทบต้นเทรดเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเทรดเทคนิคต่างๆ ก็คือทำเหมือนเดิมเลยนะครับ อ่ะ มาติดตามกันอีกครั้งนะครับ ใน episode นี้นะครับ ด้วยเงินทุนที่สูงกว่าเดิมนะฮะ แต่ด้วยความรู้สึกผมนะ อ่ะ ผมพูดด้วยความรู้สึกก่อน ความรู้สึกผมเนี่ยมัน มัน มันจะรู้สึกว่าเหมือนฝืนๆนิดนึงนะ อันนี้ผม ผมพูดตามความรู้สึกนะ เออ มันจะเหมือนรู้สึกฝืนๆนิดนึง ก็คือสุดท้ายแล้วอ่ะ เราทำตามเป้าอ่ะ โอเค นะครับ แต่ในกรณีถ้าจะไปต่อ ยังไงต้องคิดถึงกรณีที่เลวร้ายเสมอ นะครับ ถ้าสมมุติว่ายังคิดไม่ได้ หรือว่ายังไม่สามารถจำลองได้ว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่จะเกิดกับเพื่อนๆ ในแต่ละครั้งคืออะไรนะครับ ให้เพื่อนๆคิดเรื่องนี้ก่อนนะครับ กลับมาคิดเรื่องนี้ก่อนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวในออเดอร์ที่หนึ่งนะครับ เราก็ใช้รูปแบบการเทรดนะครับ เหมือนเดิมเลยก็คือเป็นการเล่นไหลตามแนวโน้มนะครับ หรือว่าเล่นไหลตาม direction ไปเลยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยราคาเริ่มมีการปรับตัวย่อมาต่ำกว่าในตัวของเส้น Alligator แล้ว ซึ่งกลยุทธ์ในการเทรดนะครับ เราก็ยังคงโฟกัสเหมือนเดิมก็คือใช้ในตัวของ Indicator ที่มีชื่อว่า Alligator นะครับ แล้วก็ตัวของ Script Trade ที่เป็น Engulfing นะครับไม่ว่าจะเป็นหนึ่งเงื่อนไขหรือว่าสองเงื่อนไขถ้าสมมุติว่ามาทั้งสองเราก็ใช้สองเงื่อนไขแต่มาเพียงแค่หนึ่งเงื่อนไขเราก็สามารถใช้แรงหน้างาน volume หรือว่า direction ที่มันเกิดขึ้นหน้างานตรงนั้นเนี่ยนะครับควบคู่กันไปอีกทีหนึ่งนะครับเบื้องต้นนะในตัวของอ่า Ripple นะครับตรงนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าใน time frame หนึ่งนาทีก็เริ่มที่จะ มีการปรับตัวนะครับย่อลงมาแล้วก็ต่ำกว่าเส้น alligator นะครับระยะเวลาอาจจะใช้ระยะเวลา เผื่อเอาไว้หน่อยนะครับสักประมาณสองนาที นะครับส่วนความเสี่ยงตรงนี้นะครับเราก็ใช้ความเสี่ยง ออยู่ที่ หมื่น นะครับ นะครับ พอมีเวลาให้เราได้ติดตามครับประมาณสองนาที นะครับเดี๋ยวเรามารอติดตามกันว่าในออเดอร์นี้นะครับจะชนะหรือเปล่าซึ่งจริงๆแล้วในตัวของ เงินทุนที่เราวางสถานะประมาณนี้ไม่ใช่ว่าเราก็ไม่ได้เคยทำนะเพราะว่าคลิปวิดีโอเก่าๆหรือว่าคลิปวิดีโอก่อนๆเนี่ยนะครับ สองสาม คลิปเนี่ยนะครับเราก็มีออเดอร์ที่ที่ใหญ่กว่าหมื่นก็มี นะครับแต่ว่าตรงนี้มันเป็นการเริ่มต้นที่ หมื่น นะครับตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะไปเร็วเหมือนกันถ้าสมมติว่าชนะนะครับส่วนแพ้ก็ไปเร็วเหมือนกัน <laughs> นะครับเอามารอติดตามเพิ่มเติมกันดูอีกทีนะฮะถ้าลงมาสัมผัสในตัวของ swing low เดิมได้แค่นี้ก็ถือว่าชนะแล้วนะครับซึ่งจริงๆไม่ต้องลงมาถึงขนาดนั้นก็ได้ นะแต่ถ้าลงมาได้เยอะก็ดีนะครับดึงกลับขึ้นไปใน time frame หนึ่งนาทีเนี่ยยังไม่ผ่านนะครับในตัวของเส้น alligator แล้วก็เกิด bearish engulfing นะครับใน time frame หนึ่งนาทีด้วยตรงนี้ก็ต้องรอเวลานะครับเพิ่มเติมนะครับไอ้ที่ลงเนี่ยเริ่มลงมาแล้วแหละแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็ยังตัดสินไม่ได้นะครับก็ต้องรอเวลา เพิ่มเติมอีกที นะครับซึ่งตอนนี้ก็ถือว่า ถ้าเปิดแท่งถัดไปได้นะครับ จริงๆปิดแท่งนี้อ่ะปิดแท่งนี้ได้เป็นสีแดงก็ถือว่าโอเคละเหลือเวลานะครับประมาณสามสิบวินาทีห้าวินะครับ โอเค นะฮะ โอ้โหเริ่มต้นได้ดีนะเริ่มต้นได้ดีนะครับในครั้งนี้ผมจะไม่ได้กำหนดนะว่าจะต้องชนะเท่าไหร่ นะครับแล้วก็ไม่ได้กำหนดด้วยนะครับว่าจะต้องเทรดกี่ไม้นะครับก็คงจะไปเรื่อยๆก่อน และในออเดอร์ที่สองนะครับตรงนี้เราเริ่มที่จะเห็นว่าตัวของ Ethereum นะครับเริ่มมีการเบรกลงมาแล้วนะครับซึ่งถ้าสมมติว่าดึงกลับขึ้นไปได้เล็กน้อยเนี่ยอันนี้ก็คือน่าสนใจ นะครับแล้วก็ในตัวของ Ripple เนี่ยนะครับหลังจากที่ลงมาเนี่ยเมื่อสักครู่นะครับออเดอร์แรกที่เราชนะก็ต้องบอกว่า ยังไม่ได้หลุดนะครับยังไม่ได้ลงต่อนะครับตรงนี้ก็ เทรนเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนสักเท่าไหร่นะก็ต้องพูดตรงๆว่าเทรนนะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ซึ่งอาจจะยังไม่ใช่จังหวะที่ ที่มีประสิทธิภาพสำหรับผมเท่าไหร่นะครับก็จะต้องอาศัยจังหวะไหลตามแรงเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่งนะครับซึ่ง ตัวของออเดอร์นี้นะครับผมขอใช้เป็นตัวเลขกลมๆก่อนคือประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับก็จะเหลือเศษอยู่ประมาณหกร้อยห้าสิบ นะครับออเดอร์นี้เป็นการเล่นไหลตาม direction นะครับหรือว่าเล่นไหลตามทิศทางเป็นการเล่นไหลตามแรง นะครับซึ่งใช้ระยะเวลาค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับผมใช้ระยะเวลาตรงนี้คือไม่ถึงหนึ่งนาที นะครับคือถ้าสมมุติว่ามีจังหวะดึงกลับขึ้นมาได้มากกว่านี้เนี่ยโอเคก็จะรอนะครับแต่ว่าเบื้องต้นหน้างานมีแรงก็เลยตัดสินใจ ที่จะมีการปรับลดเวลาลงมานะครับเวลาที่ผมใช้เนี่ยต้องบอกกับเพื่อนๆว่าผมไม่ได้จำกัดนะว่ามันจะต้องเป็นกี่นาทีนะครับตรงนี้ครับพอเวลาเพื่อนๆเริ่มเทรดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยเพื่อนๆจะพอเข้าใจว่าจังหวะที่เราจะใช้ระยะเวลามากน้อยเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใช้ใน time frame เล็กๆเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ระยะเวลาที่มากเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าใช้ time frame ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยตรงนี้ก็ต้องเผื่อเวลาให้เขาด้วยนะครับครั้งที่สองนะครับถือว่าชนะ นะครับตอนนี้นะครับจาก หนึ่งหมื่น กลายเป็น สามหมื่นสี่พัน ละ นะครับ โอ้โห นะครับไปไวจริงๆนะครับคือในตัวของเทรนเนี่ยอันนี้เบื้องต้นก็อาจจะต้อง รอติดตามเพิ่มเติมกันอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะว่าเทรนอาจจะยังไม่ค่อยสวยสำหรับผมนะอาจจะมีคู่จังหวะเมื่อสักครู่เราเล่นแค่ไหลตามแรงลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ อาจจะใช้อีกครั้งหนึ่งที่ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย นะครับ สามหมื่นสี่พันแปดร้อย ตรงนี้อาจจะใช้ระยะเวลา ที่สูงขึ้นมาหน่อย สองนาทีนะครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวมารอติดตามกันดูนะครับสำหรับออเดอร์นี้นะครับไม่ได้นับแล้วว่าเป็นออเดอร์ที่เท่าไหร่ เป็นออเดอร์ที่สาม ประมาณ สองนาทีครับน่าจะ ไม่ลง นะครับ ชนะมาได้สองไม้ โอเคครับ ยอมรับนะครับยอมรับสำหรับออเดอร์นี้นะฮะ สำหรับออเดอร์นี้นะครับก็ต้องบอกกับเพื่อนๆแบบนี้ว่า แพ้ สามหมื่นสี่พัน นะครับหลายๆคนอาจจะคิดว่าทำไมไม่ปิดหรือว่าทำไมไม่หยุดตั้งแต่ก่อนหน้า นะครับก็ต้องบอกกับเพื่อนๆแบบนี้ว่าเราเนี่ย เราแบ่งจากตัวของกำไรอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย worst case หรือว่าสิ่งที่เลวร้ายที่สุดนะครับมันจะต้องมีอยู่แล้ว สักวันหนึ่งมันก็จะต้องเกิดขึ้น แต่เราจะต้องรู้ก่อนว่าจังหวะที่เราแพ้เนี่ยมันจะต้องแพ้เท่าไหร่ นะครับคำว่าวินัย นะครับมันจะไม่มีความตื่นเต้น วันนี้ครับผมคงจะต้องหยุด นะครับผมคงใช้คำว่าจะต้องหยุดไปเลยเพราะว่าหลังจากนี้ถ้าสมมุติว่าผมแพ้แล้วยังคงเทรดต่ออันนี้อาจจะฝืนหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องที่เรา กำลังใช้อารมณ์อยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เรายอมรับนะครับเรายอมรับว่ามันแพ้ แล้วเราก็จะต้องหยุด นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็ยังพอได้กำไรอยู่ที่ประมาณ สามหมื่นแปดพัน นะครับจากคลิปวิดีโอก่อนนะครับก่อนหน้านี้ขาดทุนครั้งนี้ อาจจะขาดทุนกำไรไปประมาณ สองหมื่นสี่พัน แล้วก็ขาดทุนจริงๆสำหรับ ชุดนี้เนี่ยก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ถือว่ารับได้แม้ว่าไม่ได้อยากที่จะให้เกิดขึ้น ซึ่งในความเป็นจริงนะครับเวลาที่เราเทรดประจำวันเลยเนี่ย เพื่อนๆควรที่จะต้องกำหนดว่าภายในหนึ่งวัน เราจะต้องแพ้ได้ไม่เกินจำนวนกี่ไม้หรือว่าภายในหนึ่งวันเราจะต้องแพ้ได้ไม่เกินกี่บาทนะครับนั่นคือจุด stop loss ภายในวันเรายอมรับความเสี่ยงในออเดอร์นี้ได้แล้วเราก็วางความเสี่ยงไปนะครับแค่นี้อาจจะไม่พอ นะครับ ทุกๆครั้งนะครับ ผมจะบอกกับเพื่อนๆแบบนี้ว่าใครที่ยังอยู่ในสถานการณ์ที่แพ้ ชนะแพ้ชนะแพ้ชนะ ผมจะบอกกับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆนะมาถูกทางแล้วเพราะว่าในความเป็นจริงนะครับมันจะไม่มีชนะตลอด อาจจะเรียกว่าจังหวะที่ผมเข้าก่อนหน้าเนี่ยก็ถือว่าอาจจะเป็นจังหวะที่ดี นะครับเพราะว่านับมารวมๆกันเนี่ย ครั้งที่แล้วก็หกไม้ นะครับครั้งนี้เนี่ยนะครับได้อีกสองไม้ด้วยซ้ำไปมาแพ้ไม้ที่เก้าเพราะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นเลยก็คือว่าเราแพ้เพราะฉะนั้นเราควรที่จะต้องยอมรับ ใครที่ยังรู้สึกว่าเฮ้ยผมเองก็เทรดแพ้บ้างชนะบ้างแพ้บ้างชนะบ้างอันนี้อย่างที่ผมบอกคือเพื่อนๆมันเป็นเรื่องปกติมากๆหรือในวันที่ชนะ เราก็ต้องเทรดไปเรื่อยๆคือคำว่าชนะแล้วต้องเทรดไปเรื่อยๆในที่นี้ ความหมายที่ผมจะบอกคือไม่ได้หมายความว่าให้ใช้ความเสี่ยงสูงเหมือนในโมเดลนี้นะต้องบอกว่าโมเดลนี้มันเอากำไรแบ่งออกมา เราใช้ ความเสี่ยงเท่าเดิมเทรดไปเรื่อยๆเทรดไปเรื่อยๆจนกว่าจะแพ้อาจจะแพ้สักสองครั้งติดไม่เกินสามครั้งหรือเต็มที่คือสามครั้งติดคือคำว่าแพ้สามครั้งติดแบบไม่มีชนะเลยอันนี้ควรจะต้องหยุดหนึ่งคือหน้าเทรดอาจจะไม่ชัดเจน นะครับณสภาวะนั้นๆในตัวของ trade setup ของเพื่อนๆมันอาจจะดีแต่ณช่วงเวลานั้นอาจจะไม่เหมาะ นะครับสองก็คืออารมณ์นะครับหลังจากนั้นนะผมเชื่อเลยว่า เริ่มมีออเดอร์ที่สองเริ่มมีออเดอร์ที่สามมันจะมีโอกาสที่จะเกิดออเดอร์ที่สี่ ห้า หกตามขึ้นมาหรือออเดอร์ที่สี่ ห้า หกเนี่ยตามขึ้นมามันอาจจะใช้ความเสี่ยงสูงกว่าเดิมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย โอกาสที่จะแพ้ก็มีโอกาสที่จะชนะก็มีดังนั้นถ้ามันไปโอกาสที่มันแพ้ หมายความว่าเราจะเสี่ยงมากกว่าเดิมนะครับ เพื่อนๆต้องไม่ลืมนะครับว่าในหนึ่งวันเราจะแพ้ได้ไม่เกินเท่าไหร่ ในหนึ่งไม้เราจะแพ้ได้ไม่เกินเท่าไหร่ แค่เพื่อนๆ management ได้เบื้องต้นผมมองว่ามันเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมอยู่แล้ว ในวันที่แพ้ผมก็อยากจะมาแบ่งปันแล้วก็แชร์คุณค่าให้กับเพื่อนๆว่าไม่ได้มีทุกคนหรอกครับที่จะเทรดชนะได้ไปตลอด นะครับ ผมเองก็มีแพ้นะครับ แต่โดยรวมภาพรวมออกมาภายในวันถือว่าชนะ ภายในสัปดาห์ถือว่าชนะแค่นี้ก็เพียงพอ เราอาจจะมองถูก เราอาจจะจำลองได้ สุดท้ายกราฟก็อาจจะลงตามที่ ก่อนหน้าที่ผมได้วางสถานะที่สอดคล้องกันเลยด้วยซ้ำแต่จังหวะไม่ได้ช่วงเวลาอาจจะไม่ได้เออมันก็ต้องพูดอย่างนี้ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็แล้วแต่ขอแค่อย่าลืมว่าเรามีความเสี่ยงที่เราสามารถใช้งานได้เท่าไหร่ มีความเสี่ยงที่เราจัดการมาได้เท่าไหร่แค่นั้นเพียงพอชนะไปต่ออย่าเพิ่งหยุดนะครับทำไมผมบอกว่าชนะต้องไปต่อเพราะว่าหนึ่งก็คือมีอารมณ์ที่รู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังมั่นใจสองก็คือว่ามันอาจจะยังเข้าหน้าเทรดสำหรับเพื่อนๆอยู่ แต่ถ้าจุดจุดหนึ่งเพื่อนๆเลือกที่จะหยุดในตอนที่มีกำไรเพื่อนๆก็สามารถทำได้ นะครับแต่ถ้าขาดทุนอันเนี้ยเลือกไม่ได้ว่าจะไปต่อหรือไม่ไปต่อมันจะต้องมีไฟบังคับโดยรวมถือว่าเป็นกำไรแต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้นะครับชนะเพียงแค่สองไม้เท่านั้น นะครับแล้วก็แพ้หนึ่งไม้นะฮะก็ต้องยอมรับนะครับ ทุกๆการลงมือทำนะครับนั่นล้วนได้ประสบการณ์ทั้งนั้นทุกๆการแพ้หรือว่าทุกๆการชนะนะครับเราจะได้คุณค่ากลับมาเสมอนะครับและผมเองก็ได้ทำกลุ่ม community นะครับที่สนับสนุนเพื่อนๆ trader นะครับเพื่อนๆสามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อเข้าร่วมจอยกลุ่มหรือเพื่อนๆอยากที่จะติดตั้งในตัวของสคริปต์เทรดนะครับก็สามารถทักเข้ามาสอบถามนะครับในไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการติดตั้งสคริปต์หรือว่าการจอยกลุ่ม นะครับสุดท้ายครับอยากจะฝากเพื่อนๆว่าวันนี้ครับใครที่กำลังเดินทางในเส้นทางฝันนี้อยู่ให้ไปที่กระบวนการ มากกว่าอารมณ์ ให้ไปที่ระบบมากกว่าความรู้สึก ให้ไปด้วยวิธีการมากกว่าความคิดเห็นส่วนตัว นะครับและเพื่อนๆจะมีผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยมในอนาคตแน่นอน หากเพื่อนๆท่านใดครับชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับได้รับข้อมูลได้รับทั้งคุณค่า ฝากเพื่อนๆครับกดติดตามและอย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับจะได้รับชมคลิปวิดีโอได้รวดเร็วยิ่งขึ้นสำหรับวันนี้ครับขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากๆไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ